ใจมารุมมาตุ้ม
ไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบนี้ มันผิดเลยหนูร้องเพลงเป็น
ไม่ตัดหรอก
พระเจ้ามีน้ำตัวคำเกิดมาแต่นั้นละยองกูโตที่ปาก ร้องเพลงก็เจ้ามีน้ำตัวคำเป็นนะ
ไม่เป็นค่ะลูกป้าเราไม่เป็น
แล้วหนู ลุงร้องเป็นนะเดี๋ยวหนูจำเพลงได้
เหรอ
ดูนะพระเจ้ามีน้ำปาก
อ่ะดูฟัง
พระเจ้ามีน้ำตัวคำเกิดมาแต่นั้นให้ยองกูโตที่ปากกาชมพูถ้าผมมาผมยายองยายโตปีบากแรงยายชมพูถ้าผมมาผมยายองใจตาบุตา ตกกัน มันตรงไปทำไม ชมพู วาย มาก็เอ๋ยก็ไก่ขอไข่อ่ยู่ในแล้วขอขวดของแล้วขอขาดเข้าหน้าขอคนคือขัง
กอไก่ขอไข ใน ใจ
ขอแล้วปลาข้าวจ๋า ขอกูใจแม่ ขอตาใจที ขอชีที่ดัง ขอเท้า ดี โตโตแล ทีตอกาชี คู่ กัน โจหญิงโต พาน ตาดาปฏิ ปันโตปาตับปูคันเข้าหาเข้าไปปัญญาทูราขาบอกว่าเท่าเดินเข้าตัวดีไม่บอก ตัวเด็กต้องปีบนตัวเต่าหลังรูเขาสูงแอร์บน มหาอดทน นมหนูที่ดมน้อหนูหวักหมายนอนในไม้ปากบก มอปากกากลมพอพึ่งคำมาโบแบลงยาตัวตาดาเจ็บเต่าไป เราว่าเสือแบบยาพอเสือผ้าพาโลมา เสือผ้าพาโล คอยฮีใจผ้าเสือดาหาบอกโออาเรือโรตัวดาคู่ตาตู้
เก่งมากค่ะ เอา
ป้าลองเป็นไหม
A B
ไม่ใช่
อะไร
ร้องแม่ตัวเต่าดิ
แม่เสือสาว
ตาตัวโอแล้วรวยใส่จุกตาไปไปตาตาตาพี่ตาตา
<laughs> แม่เสือสา
ไม่ตาดูไม่เป็น
ว เลยตาสวย
ดูได้แล้ว
คนละลู
เจ้าไปเดิม
ง
เจ้าไปดาไป ป้าเราเพลงกันเจ้าไปดามาตัวขับนั่นแหละ
หัวใจมาลุม
ไม่ใช่กันป้าร้องเพลงหัวใจ ป้าร้องเพลงก็เจ้ามีนามคุณทำมันก็จะร้อง
ไม่ได้ ร้องไม่เป็นลูก
หัวใจมาคุมนะ
ร้องไม่เป็นค่ะลูก
อย่างนี้
แต่ร้อง
ก็หามทำตา
ก็ป้าไม่ได้เป็นนักร้องเหมือนนาริตะเนาะ ริตะโตขึ้นมาจะเป็นอะไรคะ
ดาเป็น คุณหมอ
คุณหมออะไรคะ
คุณหมอ คุณหมอโรงพยาบาล
คุณหมอโรงพยาบาลโอเคค่ะลูกตั้งใจเรียนนะคะลูกนะ
มันเจ็บ
พี่น้องจะว่าเขาจะติดไข่น้ำร้านหมดเลย จะติดไข้กับริตะไหมเนี่ย
น้องก็เฟียวติดไข้ตาค่ะ
ไอ้น้องโตเกียวยังไม่เป็นไข้ค่ะ
คอย
น้องโตเกียวยังเล่นดีอยู่ค่ะ
เล็บดีก็เอ้ยขอ ว่าดี ป้า
จ๋า อะไรคะลูก
ขวด
ฮะ
ดูขวดป้าก่อน
หือ เอออย่าขวดป้าเจ็บลูก
ป้าเล็บหนูยาว
ค่ะเดี๋ยวป้าตัดให้พรุ่งนี้ค่ะ
ป้าไม่แตะที่หนูนะ หนูอยากเล็บจ๋ากระโดด กระโดด กระโดดกระโดด เข้าปากติดเลย เราก็เอามือแบบนี้เอาไปเฉ
ลูก ลูก
เราก็ไปชาหรือว่า
ลุงเคน เคน
เราเป็นผู้หญิงเราก็สวยเราก็เป็น
ลุงเคน ลุงเคน
มือเราก็มาผม
ห่มผ้ากันเลย ห่มผ้ากันเลย
กัน เราก็เป็นแต่กันเราก็เดินด้วยกัน
ปิดโฟนไปกันเลย
เราก็มาพบกันนะจ๊ะ
นะคะ ลิตานอนกับใครวันนี้คะ
เราป้า
กับใครอีกคะ
เรากับลุง
อีลุงหลับหรือยังอีลุงนะ
ลุงกล้า
อีลุงนอนอยู่ข้างล่างค่ะหลับแล้วค่ะ
ไม่หลับ
ไหนดูซิลุงหลับหรือยัง ป้าก็จะหลับตาแล้วนะอีลุงหลับแล้วนอนเฝ้าหลานหรือหลานนอนเฝ้าเนี่ย <laughs> เนี่ย หนูหายหรือยังบอก FC สิ
ไม่หาปิดก่อน